สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับพบกับผมเช่นเคยวันนี้นะครับผมอยู่วัดจันทร์สุขนะครับ หมู่ห้านะครับคลองสองตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับโดยเฉพาะวัดนี้กำลังสร้างอุโบสถด้วยนะครับท่านใดที่มีจิตใจเมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางมานะธัญญะคลองสองนี่เองนะครับมากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีกันนะครับเอาละครับภายในวัดแห่งนี้นะครับวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งให้แก่สาธุชนชาวพุทธทุกท่านนะที่ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเวียนเทียนกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างและไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยภายในวัดแห่งนี้มีอะไรกันบ้างขอเชิญนะครับติดตามผมไปนะครับสกลเดชนะครับ
ผมในนาม องค์ประธานองค์การพุทธศาสนาโลกที่คอยดูพุทธศาสนาทั้งประเทศของเราและทั้งโลก นี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง มาร่วมกุศลสร้างกุศลสร้างบารมีเราเริ่มต้นวันนี้อีกระยะหนึ่งพี่น้องชาวปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียงชาวพุทธทั้งโลกมาช่วยกันพัฒนา โบสถ์ให้สำเร็จและก็การพัฒนาที่หลวงพ่อปรารถนา
ผมสุทิพย์เกตแก้วครับเป็นวิศวกร ที่มาช่วยงานหลวงพ่อนะครับ คือตอนนี้หลวงพ่อจะสร้างโบสถ์นะครับ แล้วก็หอวิปัสสนาสปายะ แล้วก็ศาลาวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นของการสำรวจออกแบบก็ขอเรียนเชิญ ญาติโยม นะครับของทุ่งรังสิตแห่งนี้นะครับร่วมมือร่วมใจกัน สร้างคนละ เล็กละน้อยนะครับขอเชิญชวน สาธุชนทั้งหลายมาร่วมช่วยกันสร้างให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนชาวพุทธ ทุกท่าน ด้วยความปรารถนาดี แด่ทุกท่าน ญาติพี่น้องชาวพุทธพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ ที่เป็นพระภิกษุก็ดีที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีญาติพี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวไทย ชาวพุทธไทยชาวพุทธลาวชาวพุทธเขมรชาวพุทธพม่า ชาวพุทธไทยใหญ่ชาวพุทธในอาเซียนชาวพุทธในระดับโลกเนี่ยก็ขอความเมตตาอนุเคราะห์ให้ความอุปถัมภ์ในการสร้างโบสถ์ในครั้งนี้ด้วยนะผมต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านทั้งหลาย ต้องการความช่วยเหลือต้องการอุปถัมภ์จากท่านทั้งหลายให้โบสถ์นี้มันเสร็จเร็วๆหน่อยนะให้สดเร็วๆหน่อย มันจะได้เป็นสีสง่างามของชาวพุทธ อีกที่หนึ่งณทุ่งรังสิตนี้ ก็มีความประสงค์ว่า จะได้ช่วยลูกหลานในอาเซียนในกลุ่มนี้ให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียน แล้วก็จะได้นำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ยังประเทศของท่าน ถ้าท่านเกิดศึกหาลาเพศไปก็ไม่เป็นไรก็ไปเป็นครอบครัวที่ดีขอขอบคุณ ไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ขอขอบคุณขอขอบใจญาติโยมชาวพุทธทุกคนทุกท่าน ถ้าเมตตาพระครูธรรมธรสัมพันธ์หรือว่า มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเห็นความสำคัญที่จะ ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็ได้โปรดเมตตามาช่วยกันสร้างอุโบสถมาสร้างหอพักพระนิสิตนักศึกษา มาสร้างห้องกรรมฐานสปายะณทุ่งรังสิตนี้ช่วยกันนะครับขอขอบพระคุณครับ